สวัสดีครับโมเมรถสร้างนะครับผมอ่าวันนี้เดี๋ยวจะมาให้ดูนะครับผม นี่ครับอ่า ชุดนี้นะครับผมทั้งห้าคันนะครับ วางติดตั้งเครื่องยนต์เสร็จเรียบร้อย อ่ารอเดินไฟแล้วก็ทำสีนะครับ อันนี้เป็นคันเก่าของผมนะครับผม ตัวต้นแบบ ก็วันนี้ก็เสร็จไปอีกหนึ่งคันนะครับสำหรับคันนี้นะครับ ตัวนี้จะเหมือนกันหมดนะครับผมทั้งห้าคันที่ยังไม่ทำสีนะครับ เป็นเครื่องไลฟานสองร้อยห้าสิบซีซีนะครับ จะแตกต่างกันที่ ยางนะครับผมตัวสุดท้ายเป็นขอบเจ็ดนิ้วนะครับเป็นยางรถไถนะครับผมทรงแบบลุยๆวิบากนิดนึงนะครับ อ่าแล้วก็ตัวนี้ก็เป็นทางเรียบแต่ว่าเป็นดอกบั้งนะครับ ตัวนี้เป็นทางเรียบเลย ขอบหกนิ้วเท่ากันนะครับ มีเกียร์นะครับผมมีเกียร์ ชุดแหลกพวงมาลัยเป็นชุดใหม่นะครับผม ชุดนี้นะครับผมให้ความหนึบเข้าโค้งที่ดีนะครับผม เหมือนตัวกับตัวสีม่วงนะครับที่ผมทำคลิปนะครับ วิ่ง หกสิบเจ็ดสิบ ก็สบายหายห่วงนะครับไม่ต้องกลัวเรื่องการสะบัดนะครับผม หรือเพื่อนๆก็อยากจะติดการสะบัดเพิ่มก็ได้ครับอ่าตัวนี้เป็นเครื่อง ไลฟ้านะครับผม เป็นเกียร์ตัวใหม่นะครับผมเป็นเกียร์สลิงนะครับเข้าเกียร์ง่าย ติดตั้งง่ายวางสวยงามนะครับ นี่เป็นชุดเพลาลอยนะครับ ชุดทดกำลังนะครับผม ก็ตัวนี้จะยังไม่ติดฝาข้างครับรออ่า รอชิ้นงานก่อนนะครับผมแล้วก็น่าจะทำพวกท่อพวกอะไรเสร็จก่อนก็ชิ้นฝาข้างเป็นชิ้นสุดท้ายที่จะติดแล้วก็ทำสีนะครับผม ทั้งหมดชุดนี้จะจะเป็นงาน ยิงทรายให้หมดนะครับยิงทรายทุกคันนะครับแล้วก็พ่นสีเมื่อก่อนใช้วิธีการขัดนะครับก็ค่อนข้างที่จะเหนื่อยนะครับคันหนึ่งก็ประมาณสามชั่วโมงสี่ชั่วโมงนะครับ เผลอๆก็นานกว่านั้นนะครับ ก็ให้ดูนะครับผม ลูกค้าที่สนใจก็สามารถสั่งเข้ามาได้ครับแอดไลน์มาได้ ตัวนี้เป็นยางรถไถนะครับ ทุกคันนี่งาน handmade ทุกคันนะครับสร้างใหม่หมดนะครับยกเว้นเครื่องกับล้อนะครับเครื่องล้อเพลานะครับผม ดูมิติของตัวรถนะครับ เดี๋ยวยังมีอีกอ่าสามคันอยู่ข้างหลังนะครับผมที่ก็จะวางเครื่องต่อจากนี้นะครับ ก็วัน อ่าณปัจจุบันนะก็วางเครื่องวันละหนึ่งคันนะครับช้าหน่อยก็ต้องขออภัยนะครับเพราะว่ามันเป็นงานที่ว่าผมทำคนเดียวนะครับ สร้างคนเดียว ใช้เวลานานนิดนึงนะครับ โอเคสนใจตัวไหนก็ add ไลน์มาครับผม ศูนย์ แปด แปด สอง เก้า สาม ศูนย์ สาม หก หก นะครับ แล้วก็สำหรับตัวนี้นะครับ body ตัวใหญ่นะครับผมก็ลูกค้าเมื่อเช้าทักมานะครับ อ่าตอนนี้ก็ยังไม่เสร็จนะครับเดี๋ยวจะรอ ให้จบที่อ่าทำให้เสร็จก่อน มีโช้คมีเบาะก่อนนะครับ มีโช้คมีเบาะเสร็จเรียบร้อยนะครับผม ก็จะ อัพราคาให้นะครับผม แจ้งราคาให้นะครับสำหรับตัวนี้นะครับ ก็ตอนนี้ก็ คร่าวๆก็ประมาณ หกถึงแปด นะครับผม หกถึงแปดหมื่นไม่รวมเครื่องนะครับได้ body ตัวนี้แล้วก็ชุดล้อชุดนี้นะครับเป็นเพลาหลังอิสระอ่าแล้วก็ที่สำคัญก็ให้เบาะเป็นเบาะบายเบาะแล็กนะครับ แล็กคาโลหรือบายนะครับผมเดี๋ยวจะท่านใดสนใจก็เดี๋ยวจะส่งรูปให้ดูนะครับ ราคา ตอนนี้ยังยังไม่เป็นทางการนะครับผมเดี๋ยว ให้เสร็จก่อนครับตอนนี้ยังรออะไหล่เป็นบางชิ้นแล้วก็โช้คหลังแล้วก็เบาะนะครับที่ก็แต่ ชุดอ่าชุดเฟืองท้ายชุดโซ่ชุดส่งกำลังชุดเพลาเสร็จเรียบร้อยนะครับผม อ่าเดี๋ยวมาเปิดราคาอีกทีนะครับอีกคลิปหนึ่ง สำหรับชุดนี้ก็ยังรับออเดอร์นะครับผมสำหรับใครที่สนใจก็ add ไลน์มาครับอ่า สำหรับวันนี้ ผมจะสร้างไปแล้วครับอ่าเราเราพบกันใหม่นะครับสวัสดีครับ